เราใส่ลูกสูบ
สวัสดีครับ คลิปนี้พามาชม พี่เก่งกำลังไล่ประกอบ
งงครับงง
ชิ้นส่วนเครื่องรถธ.ธงครับ นี่อะไรพี่
เอารถทอดธงบ่
ครับ พี่นี่อะไร
อ๋อ F11 เอามาเช็ดให้มันแห้ง
เอามาทำอะไร
เวลาเราทาเกา
อ๋อ นี่ชาบอะไรนี่
ทาอก
เต้นดาดเลยบ่
เป็นดาบล้วนๆ
สะอาดมาก
ปอกก็ของแท้
ปกของแท้ครับเดี๋ยวให้ดูกล่องครับเดี๋ยวผมเอากล่องให้ดู
แท้ฮิโน่บ่
ครับ
ไปดูในกล่อง
เขาบอกว่าแท้
ฮะ
ไปดูในกล่อง
อีซู
ทำไมอ่ะ
ระดับมืออาชีพเขาจะรู้ว่ามัน
อ๋อ
โอ้ ปาด
นี่
ฮีโน่
โอ้โหระดับไหนแล้วผมต้องเล่นของแท้ดิ
โอ้ โหอันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้แท้แท้ไม่ร้อยครับ
ฮะ มันมีด้วยเหรอ เอ้า
เพราะมันแท้แต่กล่องครับ ข้างใน
ก็ดูอันนี้เนี่ย
ยัดไส้มาครับ
Made in Japan เนี่ย
โอ้ สุดยอดเลยครับ ปลอกแท้ลูกสูบแล้วครับ
ลูกสูบก็แท้ครับ
แท้โอ้
ครับ
standard ทั้งชุดเลยครับ
แท้หมดเลย
อันไหนใช้ได้แท้หมด
แท้หมดเลย
แท้หมดครับเหลือแต่เทียม
นี่ไงพี่มิม
ครับ
นี่ไงปลอกนี่
แท้แท้เชื่อเลยครับว่าแท้ ของผมใส่ ปลอกเทียมครับ
ฮีโน่แล้วก็ลูกสูบ
ตัวนี้ ลูกละ2,000 กว่าใช่ไหม
ไหน
ไอ้ปลอกอะ
ครับ
1,800นะ 1,800หรือ2,000 กว่า
ลูกสูบของไอ้นี่ เดี๋ยว
หลายข้อ
ฮะพี่เก่ง ลูกสูบนี่
ตอนแรก AE ทีนี้ในหัว AE
อิซูมิครับ
มันสวมเข้าไปในปอกแล้วมัน
โอ้ลูกสูบก็ฮีโน่ด้วยนี่ เนี่ย
ของแท้อีกแล้ว
ของแท้เลยครับ
แท้หมด
แท้หมด โอ้ใช่ครับแท้อีกแล้วครับ
แท้หมด
เจแปนอีกแล้ว
Made in Japan ไหม
เดี๋ยวเลยครับ
ผมไม่ได้ทำผสมเหมือนพี่มิมหรอก ต้องจัดเต็ม
จัดเต็มจัดเต็มครับ
จัดเต็มครับ
นี่ก็ยาวๆเลยใช้งานกันแบบยาวๆเลยครับ
กันลุนอยู่ไหน
แต่ตอนนั้นไม่ต้องอุดออกไปหาซื้อใหม่เลยนะ
อุดแล้ว เอาซีเมนต์เหล็กอุดอยู่แล้ว
มันแห้งมันกรอบไปมันหลุด
โอ้
ต้องมาหาอุด
และมาหาอุดนั่นแหละ
ครับ
ก็คือมันเหล็กกันแหละ มันเป็นแบบปั้นเป็นก้อน
ครับมาที่มันเหล็กมันจะเป็น
เหลว
เหลวผสมมันเหลวไว้ปั้นปั้นอุดเลย
เป็นงานปั้น
น่าจะเอาน้ำมาฉีดก่อนตรงเนี้ยฝุ่นมันเยอะ
ไม่ทันแล้วตอนเนี้ยฉีดปุ๊บ
สี
ฮะ
มันขึ้นเลย
คุ้งเลย
บอ
คลุมก่อนนั่นนี่
คุ้งเลย
ครับ คลุมแล้วฉีด
มันเดินยังไงข้างล่างมันก็เปียกอยู่ติดรองเท้า
ไม่ติดพี่ไม่ติดหรอก
พรมๆอ่ะ ใส่ฝักบัวมาแล้วพรม
เดี๋ยวก็มีประเภทแบบโอ้ยทำไมไม่ไปประกอบที่มันดีๆ
อ๋อมันธรรมดา
อย่างงู้นอย่างนี้อย่างงั้น
มันเรื่องธรรมดา
อยู่บ้านผมประกอบห้องแอร์ครับ แต่อยู่ที่นี่แบบนี้มากไงอยากกลางแจ้งอ่ะ
<laughs> ครับ เพราะว่า
ไฟวะล่ะไฟวะล่ะ
<laughs> มันมี คนดราม่ามันก็มีคนชมมันก็มีเยอะคนติมันก็มีแยะ เป็นเรื่องปกติครับของมนุษย์โลก
พี่ ทำไมมันไม่เต็มเนี่ย
นี่มันแค่นี้แหละครับ
ไหนกันรุนมันอยู่ตรงไหนกันรุน กันรุน
อะไรกันลุน
กันรุน มันอยู่นู่นบ่
มันอยู่ตรงนี้ เขาก็จัดมาตามแบบอะไรเนี่ย
ไม่ใช่นี่บอกว่าล็อกกันรุน
ถ้าจัดของมา
หืม
เนี่ย
ไม่ดีนะในเรื่องร้าน
นี่ไงล็อกกันรุน
ไหน
เอาอะไรไป
นี่ไง
<coughs> เออใช่
ตัวนี้มันไม่มีบาร์ตัวนี้มีบาร์
นี่กันรุนตัวนี้
ครับ
กันรุน รถคันนี้มันยังดีพี่พวกเสื้อพวกอะไรมัน
เปี้ยเลยเนาะ
ไม่มีปัญหาเลยครับ
ครับ
มัน
มันไม่เคยผ่านร้อนมาก่อน
ใช่น้ำพวกอะไรมันก็ไม่กินดิ มันไม่ดันน้ำไม่ดัน
ของผมมาดันเนี่ยตอนเนี้ย มันดันแต่มันดันไม่มากอ่ะ
นี่เราก็ นี่ดี อ๋อแต่เสื้อมันเคยมา
พี่ ได้ทากาวไหมเนี่ยสัตว์ยัดปลอกเข้ามาเนี่ย ได้ทากาวปะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องทา
เอาไม่ทามันก็หลุดเลยเนาะ
ประเก็นมันทับอยู่
บ่
มันมีบาร์อยู่ของมันอยู่
เขาขัดก็ถูเรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่ไหม
ไม่ต้องทา
นี่อะไร
เก่งกินข้าว ไม่เรียกแล้ว
เดี๋ยวใส่เข้าเหวี่ยงให้จะใส่ชุดข้างหลังหมดแล้วชุดเฟืองชุดอะไร
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ
ครับครับครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับครับผม
น้ำมัน เนี่ย
บอ
ส่วนมากเนี่ยที่
มีแต่ขี้โคลนเลย
มันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย ตรงนี้จะเป็นรอย
ครับ
สวัสดีครับ ครับผม
แต่ดีอันเนี้ยมันยังสวยอยู่เลยเนี่ย
ครับครับ
นี่เนี่ย
ตรงเนี้ย เหมือนไอ้ มันก็เหมือนไอ้ปั๊มยกน้ำอ่ะนะ
อ๋อ
เป็นรอยตรงเนี้ย
เป็นรอยไหมนี่
ไม่เด้งเรียบ มีประเก็นชุดนี้
อันนี้ใส่ตัวไหนมัน อ๋อตัวนี้เหรอ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยที่ผมซื้อมาตัวตั้งแต่ทำเครื่องชุดแรกอะ
ของเก่าของ
อืม
เราไม่ได้รื้อออกมาอย่างนี้ไง
ก็มีล็อตนี้แหละที่โดนผมรื้อ
นอกนั้นมีแต่เขารื้อแต่ข้างในนู่น
ไหนใส่ตรงไหนพี่ ตรงไหน
เขาไม่ได้รื้ออย่างนี้แล้วเขาทำในรถเลยไม่ใช่ป่ะ
ครับทำในรถเลย
แต่ของมันมันจะบางมาก
อ๋อนี่ไงเปี้ยเลยเห็นไหม
เกณฑ์มันอะ
โอ้แจ๋วดีแล้วเรามาเอาชุดใหญ่มาเนาะ ชุดใหญ่มาก็เหลือเหมือนเดิมแหละ
ของมันจะบางอัน
อันนี้เขาเรียกว่ารื้อหมดเลยนี่
นี้จะเป็น oil นะ ตัวนี้จะเป็น oil cooler
เขาเรียกว่าฟิตใหม่เลยทุกอย่าง
นี่อะไร
oil cooler
ตรงนี้ นี่
เอาอีกแล้ว
ใช่ไหม
มันเล็กกว่าล่ะ
ใช่อันนั้นมัน
อ๋อไม่ใช่
ฝักบัวนู่นอยู่นี่อยู่ข้างในนู้นไอชุด oil
บอก
อีกองมันเครื่อง อันนี้เหลือตั้งแต่สมัยไหนเนี่ย
โอ้4-5 ปีแล้ว
เอามาไม่ใช้เนาะไม่ได้ถอดตัวนี้เนาะ
แต่ประเก็นของมันจะบางนิดเดียวเองนะบางมาก มัน
ทำแบบนี้จบกว่าเนาะพี่
โอ้ย จบข่าวเลยแหละครับเห็นหมดทุกอย่างเลยเนาะเปลี่ยนทุกอย่างเลยเนาะ ไอ้ที่ช่างเขาทำเนี่ยเขารื้อครึ่งท่อน
ครึ่งท่อน
ครับ
ตัวนี้ก็เขาก็ยัดลงข้างล่างป่ะ
ครับใช่ครับ
อ๋อ
เขาไม่ได้รื้อไอ้ข้อเบี่ยงไงอันนี้มันรื้อหมดเลยข้อวงข้อเบี่ยง
โอ้นี่ไม่ได้นะวางงี้ มาแล้วเดินมาผ้าคลุมแล้ว
นี่
จริง
เอาเผลอแป๊บเดียวแกคุมเลยเดินเนี่ยไปฉีกกระดงกระดาษมาหมด
โอ้สะอาด ไปไหนแล้วไม่เห็นมาวันนี้
ไป
นี่ก็ไป
อบรมประชุมผู้ปกครอง
ไหนนะ แล้วก็มา ทันก็มาบ่ายๆแล้ว
อาจารย์โอนี่สุดยอดแล้วอาจารย์โอ
ไอ้นี่มันมีแต่ยี่ห้อนี่เลยเนาะ
ใช่ไดโด
เนี่ย ไม่มียี่ห้ออื่นเลยครับ
ชาร์ปนะ
ไดโด
ไดดู เทียบเท่าที่แท้ติดมากับรถไหม
ก็ยี่ห้อที่ผลิตให้รถยนต์
บอก
ใช่
อ๋อ
แต่มันถ้าเป็นของโรงงานผลิตรถยนต์มันจะอีกเกรดนึงเขาเรียกว่ามันจะดีมาก
ชาร์ปอก GO 5C
กี่หมื่นนะ40,000ป่ะเพราะอะไร นะ
เฉพาะอะไร40,000ใช่
40,000
อะไร40,000
ของผมมันหมดไป ประมาณ65,000
พี่มิมนะ
ครับ65,000แต่ผม65,000รวมทั้งแบต2ลูกแล้วก็หม้อน้ำลูกหนึ่งด้วย
เอาเฉพาะตัวเครื่องสิ
อ๋อ
ไม่คือวันนั้น
นี่พูดนี่เฉพาะตัวเครื่องเนี่ย
ไม่คือพูดถึงมัน
พี่มิมเปลี่ยนลูกสูบด้วยป่ะ
เปลี่ยนครับใหม่หมดเลยลูกสูบใหม่หมดเลย
ฮะ ลูกสูบของอะไร
ลูกสูบของไอ
มันจะมี AE ซากุระ อาร์ต
ของอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วลูกละ
เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์พี่เก่งนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ผมรู้สึกว่าต้อง
กำลังคิดอยู่ว่าประกอบถูกไหม
กินข้าวแล้วครับ เพราะเดี๋ยว
ไปถามจริงๆครับ นี่คือคันแรกเลยใช่ไหมครับ
อันแรกเลย
ใช่ไหม
ใช่
ที่ทำรถบรรทุก
แล้วทำคนเดียวเนี่ย
โอ้โห
แบบว่าทับถอดเองอะไรเองไม่มีใครบอกอ่ะ
อ๋อ
อันแรกเพราะว่า ถ้าอยู่ที่บ้านก็มีอาเป็นคนทำอาทำสิบล้อ
ครับ ครับ
ก็จะไปช่วยเขาทำ
อ๋อ
ไปไม่ใช่ไปช่วยหรอกไปขโมยวิชา
ไม่ได้ขโมยวิชาไปเถียงกับเขาได้วยซ้ำ
แล้วมันต่างอะไรกับรถยนต์ไหมพี่นี่
ก็มันต่างที่ว่ามันใหญ่กว่า
อ๋อมันใหญ่กว่า
แค่นั้น ครึ่งสามเราไม่ค่อยยกคนเดียวไม่ได้แค่นั้นเอง
เนี่ย
ต้องมีคนช่วย
อืม
พวกไอ้เนี่ยไม่มีสนิมเนาะปั๊มน้ำเลยเนาะ
ฮะ
อืม
ไม่พวกน้ำไม่มีสนิมเลยเนาะ
อืม
ฮะปกติ
ล้าง
ไม่ปกติอะถ้าเป็นเนี่ยนะมันเกลอะ
เคยล้าง
ประสบอะไรนะเขาเรียกประสบการณ์เทคนิคเกี่ยวกับเรื่องรถใหญ่อ่ะบางทีอาจจะไม่รู้เท่ากับช่างที่รถใหญ่โดยตรงนะ
กรังหมดแล้ว ครับเขาเคยผ่านมา
เพราะช่างที่เขาทำรถใหญ่โดยตรงเขารู้
พี่
เรามันทำแต่รถเล็ก
ไอ้นั้นมันลงตรงไหนลงล็อกนี่บ่
ใช่ครับก็ดูรอยมันอ่ะ
แล้วนี่ล่ะ ข้อเหวี่ยง
อันนั้นกับก้าน อันนั้นไอ้วงตรงอ่ะก็นั่นแหละวงลงกับเสื้อสูบ
อันเนี้ย เนี่ยเนี่ย พี่ไม่ลองจับดูอะเพราะว่ามันไม่เสมอนะ
ใช่ครับ
เนาะ
มันเป็นรอย
มันเป็นร้อยถ้าเอาจริงๆมันเป็นร้อย
อืม
คือก็ถึงผมถึงได้บอกไงถ้าจะเอาแบบว่านั่นเลยก็ต้องไปปรับไซส์ก็ต้องส่งเสื้อส่งเข้าเหวี่ยงกึ่ง
อืม โคราช ปรับศูนย์ใหม่
ใช่พวง
ตามทำศูนย์
แต่ถ้าร้านลงกลึงไหนไม่นิ่งนะ
เนี่ยอันนี้ลูกสูบไม่เป็นไร เนียนเลย
อืม
แต่ไอ้ข้อเอกเนี่ย
แต่ด
อบู
ที่รอยอันชุดเดิมอ่ะมันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราถือว่าใช้ได้
มันไม่มากไง
ครับ
มันนิดเดียว
เนี่ยเฉพาะตัวนี้
โอ้ยคนอื่นเขาเป็นยิ่งกว่านี้เขายังใช้กันเลยบอกเลยถ้าจะเอาแบบว่าดิบๆกันเถื่อนๆบ้านๆเลยอ่ะเขาก็ใช้กัน
เหรอ
ถ้าจะเอาแบบตาม
นิด นิดหน่อยเอ๊ะพี่มิมเนาะ
เป็นตัวนี้ตัวเดียว
แบบว่าสเปค100% เลยมันไม่ได้หรอก
นิดหน่อยวะ นิดหน่อยเนาะ
นิดหน่อยเป็นกับชาร์ปหน่อย
นิดหน่อย ถ้าเราใส่ไปอัดขันกรแล้วมันหมุนลื่นก็ได้แล้วเราไม่ต้องมาใช้พลาสติกเกจวัดอะไรหรอก
อันนี้มันหมุนบนนี่เลยเดี๋ยวเนาะ
ใช่
มันเอาชาร์ปรองเลยบ่ไม่มีลูกปืนบ่
แบริ่ง เขาไม่เรียกคาร์บนะเขาเรียกแบริ่ง
ก็พี่น้ำมันเครื่องมันฉีดมานี่หมดใช่ไหมนี่
มันจะฉีดมาตามรูอ่ะจากปั๊มมาก็ฉีดมากระจายเข้านี่เข้านี่ทุกชิ้นส่วน
เนี่ย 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 ครับ
แสดงว่ามันหล่อลื่นอยู่บนนี้เลยเนาะ
อืม ครับ
วิ่งอยู่บนนี้เลยเนาะ
ใช่
รอลื่น
แค่คือมีน้ำมันเครื่องเป็นตัวกลางไง เป็นฟิล์มเคลือบ
นี่แหละเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามถ่ายน้ำมันเครื่องบ่อยๆ
ใช่
เนาะ
สำคัญเลย
ถ้าน้ำมันเครื่องไม่ดีมันก็มาสีพวกนี้แหละถ้ามีฝุ่นเข้ามาใช่ไหมล่ะ
เมื่อวานพี่มิมดูว่าล่ะแหวนอ่ะแหว่งไปฝั่งหนึ่งอ่ะ
เห็นอยู่ ว่ามันเรียวข้างหนึ่งดูในคลิปอยู่
เรียวเรียวไปเลย
โอ
ผมใน FC ค้รับ FC ไอ้รถดั้มสวยๆ จารัตน์ครับ ติดตามทุกช็อต
ติดตามทุกช็อตป่ะ
ครับ เพราะว่า ผมนี่พันธุ์แท้เลยครับ
พันเทเลย
ครับแฟนพันธุ์แท้ ก็น่าจะมีของสมน้ำหน้าคุณหน่อย เพราะว่าติดตามมาหลายปีแล้วครับ
บอกอาจารย์ ช่างรถใหญ่อะแบบว่าอาจารย์ช่างรถใหญ่นี่ก็มีอะไรก็
มีอะไรแนะนำด้วยนะครับ
บอกแนะนำได้นะครับ
นี่ครับ
ผมทำแต่รถเล็ก
มีอะไรก็แนะนำช่างเก่งเลยครับ
เข้ามา
เพราะว่า
คอมเมนต์ในคลิปได้เลย
ช่างเก่งแกซ่อมแต่รถเก่งครับ
มีแน่เลยเดี๋ยวต้องมีแน่เลย ไอ้ตาน้ำนี่เปลี่ยนได้บอกไอ้ปะไอ้เนี่ย แผ่นใหม่เลย มางี้บอก
ฮะ อะไรนะ
อันนี้ไอ้เรียกอะไรนะ
ตัวไหน
เนี่ยพวก
อัน
พี่
นั้นตาน้ำ
เก่ง
เป็นสแตน
คิดว่าประกอบเสร็จนี่จะสตาร์ทเครื่องรถผมติดไหมนี่
ติดครับ
ถ้าไม่ติดก็นั่นแหละส่งปทุม
แต่ไม่ติดผมจะกลับบ้านเดี๋ยวนั้นเลย
ฮะ ไม่ได้นะพี่ห้ามมีธุระนะ ห้ามมีธุระเลยเด็ดขาด
ข้ามไปธุระเลยครับ
ผมไม่ยังอยากเคยเห็นประสบการณ์ที่เขาทำมานะเขาไม่ใช่ช่างเนาะ อย่างทุนน้อยอ่ะ
เออ
อันนั้นเขาไม่รู้อะไรเลยเนาะ
เออ
มันก็ไม่จบเลย
ครับ
มันแต่อย่างพี่เก่งแกเป็นช่าง
ไม่มันไม่ได้ทำแบบขนาดนี้เนาะ อันนั้นมันผสมผสานดี
นั่นแหละคือสตาร์ทไม่ติดอะพูดง่ายๆอะมันต้องถึงมือช่างอะแต่พี่เก่งแกประสบการณ์แกเคยทำเครื่องมาไงเครื่อง
ครับ อ๋อ
ไม่
เครื่อง
มันก็เหมือนกันแหละเนาะ
เวลาคือเราก่อนถอดอ่ะ
แต่ทุนน้อยไม่เคยมีประสบการณ์
อย่างรถพวกเราไม่เคยถอดเงี้ยเวลาก่อนถอด เราต้องตั้ง mark ให้ตรงหมดเราต้องดูทุกอย่าง
ครับให้มันเหมือนเดิม
สังเกตทุกอย่างเวลาใส่เข้าไป
ครับ
บางทีเราไม่รู้หรอกช่างที่เขาทำปั๊มเขาบิด mark เขาตั้งปั๊มมาแค่ไหน
อ่า
นั่นแหละถ้าเขาตอนเนี้ยพอเราทำไปแล้วตอนแรกมันวิ่งไม่ออกเขาจะอาจทำปั๊มใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเวลาทำไปแล้วกำลังอัดอะไรมันดีขึ้นทุกอย่างมันดีเราก็ต้องกลับคืน
มันเยอะกว่า ต้องกลับมาคืน ครับ
นั่นแหละ ถ้ายังควันขาวหรือว่าสตาร์ทลำบากก็ เอาปั๊มไม่ทำ
เราชมกันนะครับทุกท่านครับเป็นกำลังใจให้ช่างเก่ง เพราะว่า จะดับ จะอะไรนะ
จะรุ่งหรือจะรุ่ง
มีอะไรก็แนะนำได้นะครับอาจารย์ช่างเพื่อนช่างทุกคนนะครับ
จะรุ่งหรือจะร่วง
จะรุ่งหรือจะร่วงครับ ก็งานนี้เลยครับ
นี่แหละครับ ประสบการณ์ทำให้เราแกร่งขึ้น ไม่ทำเราก็ไม่รู้
แล้วก็
ใช่ครับ
คนที่เก่งๆคอมเมนต์มาก็เอาแบบ ประสบการณ์จริงๆเด้อ
มันก็ถือว่า เป็นเรื่องดีของช่างเก่งนั่นได้มีโอกาสได้จับ งานชิ้นแบบ นี้เนาะ เพราะว่าปกติจะไม่มีลูกค้าไปให้ทำเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะเพราะว่าเราทำรถเล็กใช่ไหมล่ะ
ส่วนมากมีแต่จะไปช่วยเขาทำ
นั่นแหละนี่เท่ากับพี่เก่งนี่ได้ความรู้
ไม่รู้เอง
ถ้าผ่านตัวนี้ไปนี่สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
ได้ความรู้เลย เท่ากับเป็นอาจารย์ของช่างเก่งไปเลยเครื่องตัวนี้
ถ้าได้5 ปีนะ ยกนิ้วโป้งให้เลย
จะจอดไปสัก5 ปี
จอไว้4 ปี
ฮะ
4 ปี
จอไว้4 ปีวันที่
ใช่ไหม
ปีที่5ค่อยออกมา
จอดไป4 ปีปีที่ 5ไปวิ่ง
อ๋อปีที่5ค่อยวิ่ง แต่จริงๆแล้วมันก็ต้องใช้ได้มันก็ใช้ได้ปกติแหละเพียงแต่ว่าอย่างที่ว่าแหละ
ได้นะ
ผมก็งงทำไมมันเร็วจังเลยรถผมอ่ะ
คือเราพยายามหาอะไรที่ว่ามันสามารถลงตัวที่สุดแล้วมันไม่มีอะไรมันไม่มีหรอกที่ว่าเราต้องมาอะไรก็ใช้ทุกอย่าง
นี่ มันไม่เร็วยังไงนี่ดูรูเลอเลยนี่
เนี่ยก็ดูนี่ครับ เนี่ย
เออ
อันนี้เขย่าก็ยังมีออกมาอีก ตั้งแต่วันนั้นน่ะ
เออ ตายตายตาย
นี่ได้ยินเสียงไหม
อืม
มาอีกแล้วเนี่ย
เต็มเต็มเลยเนาะ
นี่
อ๋อ
นี่
อืม
มันดูดทั้งน้ำดูดทั้งฝุ่นแล้วมันไปเกาะเป็นกรังอยู่
อืม อืม
ปาด
นี่
นี่เขย่ากันตั้งหลายคนแล้วนะ
ปฏิโทปฏิทังเดี๋ยวเขย่าแรงเด้อไปนู่นหมดแล้ว
ปกติมันเป็นตัวนี้ไงพี่ มันจะขาดตรงนี้ ถ้าเรายางแท่นเกียร์แท่นเครื่องขาดเวลาดิ้นเนาะ
ครับ
มันจะอ้างืองือ
มันมีกั้นห้องไว้นี่
เนี่ยผมซื้อมาสำรองทั้ง2ตัวเด้
นี่นะ
แต่ตัวนี้ไม่ได้ขาดมันมาแตกตัวนั้น นั่นนะ
โอ้ ของผมไม่ใช่มันจะขาดแล้วบอก ผมแท่นเครื่องขาดนานแล้วด้วย
ต้องสังเกตดูดีๆเด้อคนขับรถอ่ะ สำคัญเลยลูกยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์ ถ้ามันขาดเวลาออกตัวหนืดๆเครื่องมันจะยกตัวเลย แล้วมันจะดึงตัวนี้แหละขาดฉีกขาดเลย ครับ แท่นเครื่องแท่นเกียร์ถ้าเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนยกสี่ตัวเลย อย่าไปเปลี่ยนตัวเดียว เปลี่ยนตัวเดียวมันดึง
ครับ
มันจะดึงไอ้ตัวเก่าแหละขาด ครับ
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยเนี่ยมันขาดแล้ว
ใช่ไหม พี่เราสังเกตเลยเวลามันยกดำที่ดืดๆเนาะเวลามันออกตัวพี่ดูเครื่องเนี่ยมันจะ
กึกกึกเลย
วืบวืบอย่างนี้เลยวืบอย่างนี้เลย นี่ว่ะเอาของผมไปใส่บ้านนะเก็บเอาไปใส่นะ ที่ผมถอดออกนะอันไหนใช้ได้เอาไปใช้ว่ะ
นะ เอาไอ้นี่ได้ไหม
ฮะ
เอาไอ้พวกนี้ได้ไหม พวกอะไรเนี่ย
เอานี่ จะบอกว่าไหนใช้ได้เอาไป เอา
เนี่ย
ทั้งเครื่อง
ของใหม่เลยใช่ไหม
เออเอาไปเลยก็บอกว่าไหนใช้ได้เอาไปอัน
ป๊อป ป๊อป
ไอ้ตัวเก่ามันใช้ไม่ได้เนาะ
นี้ใช้ได้ เออเนี่ยเอาไปเลย
ใช้ได้พี่นี่ แท่นเครื่อง <coughs> นิ่ม
นิ่มอ่ะ เจอไว้นิ่ม
ตัวเดียวกันไม่ใช่ป่ะ
ของป๊อป
ตัวเดียวกันของผมนี่
ป๊อปไหม
อ๋อ
มิมใช้ของป๊อปไหม
ไม่ไอ้ตัวทรงมันอ่ะเดียวกันไหม
เดียวกัน
ยี่ห้อนั้นก็นิ่มนะนิ่มจนเปื่อยอะไอ้ปอไอ้อะไรไอ้ล็อกกี้
ป๊อกกี้นะ
เออ ไอ้ยี่ห้อ
ต้องไปซื้อ
ไปกินข้าวพี่เกมไปไม่กินข้าวยัง
เอาเลยครับ
กินข้าวด้วยกันไป
ต้องไปซื้อมาใส่แล้วเนี่ยผม ขาดนานแล้วเวลา จมแรงๆดิ้น เสียงพัดลมเป๊ก
เออนั่นแหละ เปลี่ยนทั้งสี่เลย
4,000
โอเคครับเดี๋ยวกินข้าวกันครับพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม